Skirk เป็นนักดาบหญิงลึกลับจากอบิส ดินแดนที่เวลาและกฎธรรมชาติแตกต่างจากโลกเทวัตปกติ และเธอไม่ใช่คนพื้นเมืองของ เจ็ด ประเทศในเทวัตแต่มีต้นกำเนิดเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติแห่งจักรวาล และพลังลี้ลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยเต็มที่ในเรื่องหลักของเกม เธอถูกเรียกว่า ดาราอนธการห้วงลึก หรือ Void Star ซึ่งสื่อถึงการที่เธอเกี่ยวข้องกับความมืดลึกสุดของจักรวาล และพลังล้ำลึกที่ไม่ใช่ธรรมชาติทั่วไปในเทวัตความสัมพันธ์กับตัวละครอื่น ผู้ฝึกสอนของทาทาเลีย หรือ Childe Skirk เป็นอาจารย์และผู้ฝึกทาทาเลียตอนที่เขาติดอยู่ในอบิสตอนอายุ สิบสี่ ปี เธอสอนเขาเทคนิคที่เรียกว่า Foul Legacy ซึ่งเป็นทักษะการต่อสู้หลักของเขาในภายหลัง ศิษย์ของซือตาลูกี้หรือ The Foul Skirk เรียนรู้ศิลปะลึกลับจากเซอร์ตาลูกี้หนึ่งใน Five Sinner of Khaenri'ah หรือนักบาปทั้ง ห้า ของเคนเรีย เธอเป็นศิษย์ของเขา ซึ่งเป็นนักรบและผู้ใช้พลังลึกลับจากอบิส
แนวทางปั้น Skirk Genshin Impact บทบาทหลักของ Skirk Main D P S หรือ Quick Swap D P S จุดเด่นคือการทำ damage แบบ Physical หรือ Dark Normal Attack สเกลพิเศษ พร้อมคอมโบไว และสกิลช่วยเสริม damage ต่อเนื่อง